ทุกครั้งที่มีสาขามามาเสนอเรามา present เราอะเราจะฟังแล้วเราแบบวิเคราะห์ดีๆว่าเนี่ยเหมาะกับกลุ่มลูกค้าเราไหมเราถึงไป
วิเคราะห์ยังไงอ่ะ
อย่างน้อยคือหนึ่งร้านค้าต่างๆอะที่ไปอะพร้อมกับเราอะเป็นร้านค้าประเภทเดียวกันไหมเราแค่มองว่าเอ้ยถ้าร้านที่ tier เดียวกันนะเขาไปได้แปลว่ากลุ่มลูกค้ากลุ่มเดียวกันด้วยก็ประมาณนี้
อืม อืม
แต่ตอนเนี้ยณเวลาที่เรายังไม่เจอทำเลที่ใช่อะทำไมเราไม่กลับมาโฟกัสกับทีมหลังบ้านของเราให้ทำงานมีศักยภาพมากขึ้นเมื่อก่อนอะพี่เปิดเราก็จะเปิดที่แต่ละที่มันห่างกันแทบจะเป็นครึ่งปีหรือปีหนึ่งอะเพราะว่าเอ้ยเขาชวนมาเปิดหรืออยากไปเปิดที่นี่โอเค train พนักงานก่อนบางที train หนึ่งเดือนออกไงพี่เปิดหรือบางคนอะ train สองสามเดือนแล้วแบบกว่าจะดีได้เงี้ยแล้วกว่าจะเปิดสาขาได้แต่ถ้าเรา train พนักงานก่อนเพื่อพร้อมที่ว่าปลายปีสมมติมีทำเลที่ดีเราพร้อมที่จะเอาทีมงานของเราเข้าไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องมาใช้เวลามากเหมือนเมื่อก่อนทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถขยายได้เร็วขึ้นอะไรเงี้ยอย่างพนักงานหนึ่งคนของเราอะไม่ใช่มาเดือนสองเดือนแล้วผัดได้นะคะหูอยู่กันเป็นปีกว่าจะได้ทอด
เพราะฉะนั้นความเชี่ยวชาญของคุณตอนนี้ก็คือสามารถ train ทีมให้พร้อมต่อการขยายตลอดเวลา
ใช่ค่ะ นี่ไม่ใช่สาขาใหม่ของเฮงหอยทอด แต่นี่คือห้อง training ที่พนักงานนะคะ จะมา train ทำอาหารกันนะคะ เราจะจำลองจากหน้าร้านจริงเข้ามาเลย เราก็จะมีแบบ training manager ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อ train พนักงานแต่แต่ละสาขาด้วย มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ว่าทำไม ร้านทั่วไปเขาถึงไม่ค่อยขยายสาขากัน เพราะมันเป็นอาหารที่ค่อนข้างควบคุมยากนิดนึงที่จะทำให้อร่อยในทุกๆจาน